โรคซึมเศร้า เป็นโรคทางจิตเวชประเภทหนึ่ง เกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมองเซโรโทนินมีปริมาณลดลง ทำให้ผู้ป่วยมีอาการป่วยทางร่างกาย จิตใจ และความคิด รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข มีแต่ความวิตกจิตกังวล สาเหตุที่แท้จริงของโรคซึมเศร้านั้นยังไม่ทราบแน่ชัด เพราะอาการนั้นสัมพันธ์กับความผิดปกติทางจิต ปัจจัยหลาย ๆ ด้านจึงอาจส่งผลกระทบได้เช่น สารเคมีในสมอง พันธุกรรม เป็นต้นค่ะ
ลักษณะอาการโรคซึมเศร้า เมื่อมีอาการซึมเศร้าครั้งหนึ่งแล้ว อาการอาจกำเริบขึ้นได้อีก ภาวะโรคซึมเศร้ามักจะเกิดขึ้นเป็นระลอก อาการที่อาจได้พบเสมอ ได้แก่ รู้สึกเศร้า ว่างเปล่า รู้สึกโกรธ หงุดหงิด หมดความสนใจ หรือรู้สึกไม่สนุกกับกิจกรรม ความอยากอาหารลดลง หรือความอยากอาหารเพิ่มขึ้น และรู้สึกไร้ค่า รู้สึกผิด เป็นต้นครับ
การป้องกันโรคซึมเศร้า ควบคุมอารมณ์ความเครียด ยืดหยุ่น รักและนับถือตนเอง พูดคุยกับครอบครัวหรือเพื่อน โดยเฉพาะในช่วงเวลายากลำบากเพื่อระบายความรู้สึก เมื่อเริ่มรู้สึกซึมเศร้า ควรเข้ารับการตรวจวินิจฉัยเพื่อป้องกันไม่ให้อาการแย่ลง ควรเข้ารับการรักษาอย่างสม่ำเสมอระยะยาว เพื่อป้องกันไม่ให้ภาวะซึมเศร้าเกิดซ้ำ
วิธีทำตัวเมื่อใกล้ชิดผู้ป่วยโรคซึมเศร้า สิ่งที่ควรทำ ชวนผู้ป่วยให้ลุกมาทำกิจกรรมที่ได้เคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นเล่นกีฬาเบาๆ เล่นเกม ทำงานศิลปะ นอกจากจะลดโอกาสที่จะคิดฟุ้งซ่าน ยังสามารถช่วยหลั่งสารความสุขออกมาได้ ฟังด้วยความตั้งใจและไม่ตัดสินใจแทน นั่นเพราะผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามักมีความคิดว่าตัวเองเป็นภาระให้คนอื่นอยู่แล้ว ดังนั้นการจะให้ผู้ป่วยพูดคุยระบายความรู้สึก ต้องให้พวกเขารู้สึกก่อนว่ามีคนอยากรับฟัง และไม่กดดันหรือตัดสินเขา สร้างความไว้วางใจและบรรยากาศสบายๆให้ผู้ป่วยได้เล่าสิ่งที่อยากพูดออกมาเต็มที่
สิ่งที่ไม่ควรทำ อย่าบอกปัดโดยไม่อยู่เคียงข้างพวกเขา เพราะผู้ป่วยจะรู้สึกทันทีว่าไม่มีที่พึ่งพา หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่น่ารำคาญ อย่าทำเป็นไม่ได้ยินหรือไม่อยากพูดถึง หรือทำเป็นไม่สนใจเพื่อให้ผู้ป่วยเลิกคิดมาก ยิ่งทำให้ผู้ป่วยรู้สึกแย่ลงมากกว่าเราไม่รับฟังสิ่งที่เขารู้สึกคับข้องใจ ไม่มีวันจะเข้าใจเขาจริงๆ อย่ากดดันและเร่งรัด ถ้าผู้ป่วยยังอาการไม่ดีขึ้น ห้ามพูดหรือทำให้พวกเขารู้สึกว่าเมื่อไหร่จะหาย เพราะผู้ป่วยจะยิ่งรู้สึกกดดันหากอาการเพิ่งเริ่มดีขึ้น ความเครียดเหล่านี้จะยิ่งส่งผลให้จิตใจแย่ลงและหนักกว่าเดิม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่โครงการระบายศิลป์ครับ เดี๋ยวเชิญพี่แนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่คอนท่านะครับ นายพัชรพลแดงอุไร เป็นนักจิตวิทยาประจำมหาลัยศิลปากรครับศูนย์ให้การปรึกษาและประสานงานระบายศิลป์ครับผม
ศูนย์ตั้งอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ตอนนี้นะครับเราตั้งอยู่ที่เพชรรัตน์2นะครับ ชั้น1ก็ตรงข้ามกับหน่วยหอพักนะครับก็นักศึกษาที่สนใจเข้ามาติดต่อก็เข้ามาสอบถามที่ในห้องนี้ได้เช่นเดียวกัน
จุดประสงค์ของการเปิดศูนย์คืออะไรเหรอครับ
ระบายศิลป์นะครับก็คือเป็นการดูแลของหน่วยจิตวิทยานะครับ เราจะดูแลในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาวะจิตของนักศึกษา ไม่จำเป็นนักศึกษาต้องมีความเครียดนะครับ เราดูแลสุขภาพใจแรงบันดาลใจของนักศึกษาต่างๆ และการให้การปรึกษา สำหรับนักศึกษาที่มีความเครียดประมาณนี้ครับผม
ครับผม แล้ววันเวลาเปิดทำการนะครับ
ถ้าเปิดทำการก็ตามราชการครับ8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าน้องๆ อยากปรึกษาแล้วก็จะมีช่องทางเพจ Facebook ระบายศิลป์นะครับ เข้าไป inbox สอบถาม การนัดหมาย การพูดคุยอะไรเงี้ยครับ ซึ่งพี่จะเป็นคนตอบอยู่แล้วแน่นอนว่าข้อมูลต่างๆของน้องๆที่พิมพ์ไม่ได้ทั้งชื่อ รหัสนักศึกษาเบอร์โทรจะไม่รั่วไหลจะเป็นความลับนะครับผม
มีค่าใช้จ่ายไหมครับในการติดต่อ
ไม่มีครับฟรีครับฟรีนะครับ เฉพาะมหาลัยศิลปากรนะครับ บุคลากรน้องนักศึกษาปโทปเอกฟรีนะครับผม
ครับ ครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาปรึกษาศูนย์ระบายศิลป์ก็เข้ามาได้นะครับ หรือว่าติดต่อไปทางที่เพจ Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพจ Facebook ระบายศิลป์พิมพ์ภาษาไทยนะครับระบายศิลป์ก็เจอเพจกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือเบอร์โทรครับ 062-592-3296 ก็นัดให้การปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงนี้คิวเยอะมากนะฮะปีนี้คิวเยอะมากอยากให้น้องๆเข้าไปที่เพจอาจจะตอบช้านะครับ เพราะว่ามีพี่อยู่คนเดียว
ครับท่านนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ